พอได้แล้วหยุดได้สักทีไอ้คนในฝัน คนมันไม่ใช่ทำดีให้ตายเขาก็ไม่รัก ไม่โดนใจเขาเหมือนคน
ก้อนใหญ่ก้อนโตมากเลยนะเขาว่าไม้มะค่า ไม้มะค่ามันจะทำไมอ่ะมันจะแรงมันจะซิ่งมันจะแบบ ทนเหรอมันจะยังไงไม่รู้เหมือนกันทุกคน นี่ไม้มะค่า ไม่รู้ค่าอะไร โอเค นี่คือการ ก่อไฟก่อถ่านแบบง่ายๆนะทุกคน เนี่ย ก็รอมันติดแป๊บเดียว มือเปื้อนเดี๋ยวมาล้างมือก่อน เรามีก๊อกน้ำของตัวเอง เอ้ยกด แค่นี้ ล้างมือ